สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำขาหมูพะโล้นะคะ อันนี้เป็นขาหมู อ่าเป็นขาหมูเยอรมันนะเดี๋ยวเราจะเอามาตุ๋นเพิ่มเติมแต่เขาเนี่ยถูกตุ๋นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำขาหมูพะโล้นะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีไข่ไก่นะวันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่ใครใช้ไข่เป็ดก็ได้ เราต้มประมาณ สิบ นาทีนะ แล้วก็เอามาคลุกซีอิ๊วดำทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะมีขาหมูนะ วันนี้เราใช้เป็นเราไม่ได้ซื้อขาหมูสดมาจากตลาดนะ แต่เราไปค้นเจอในตู้เย็นเราเจออ๋อขาหมูเยอรมัน เราก็เลยจะเอามาทำเป็นพะโล้ขาหมูนะคะ ผงพะโล้ค่ะซองละห้าบาท เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาไม้พะโล้มาคั่ว ให้เขามีกลิ่นหอม วันนี้เราใช้สามซองนะ คุณยายบอกว่าให้ใช้ข่าคั่วลงไปด้วย ใช้สี่ซองเลยดีกว่าค่ะ เพราะวันนี้เราทำเยอะ คั่วให้เครื่องเทศของเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ หอมแล้วนะคะทุกคนไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดเครื่องกันนะคะ เอา น้ำมันพืชค่ะใส่นิดเดียวนะไม่ต้องใส่เยอะ อ๋ออะไรก็ไม่ดี พรุ่งนี้มาช่วยกันนะ มาสวย สั่งเกลือค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะ สอง แล้วเราก็จะใส่ขาหมูของเราลงไปผัดด้วย หั่นเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ นี่คือ น้ำมันหอยจ้าใส่ไปเลยเราชอบความเข้มข้น ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเกลือ ขาหมูเขามีความเปื่อยแล้วนะเพราะว่าเราใช้เป็นขาหมูเยอรมันที่เขาตุ๋นมาแล้วเดี๋ยวเราจะตุ๋นกันไม่นานนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้กินละค่ะ ใส่ผงพะโล้จ้า เติมน้ำได้นะ ใส่ได้เลยค่ะ ขาหมูยี่ห้อนี้หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ใส่น้ำได้ตามต้องการเลยนะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติก่อนนะ ว่าเป็นยังไงเราจะได้ปรุงทีเดียวเนาะ ยังไม่หวาน เราจะเติมอ๋อน้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยเนาะ รสชาติการปรุงอ๋อแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะชอบหวานมากหวานน้อยไม่เค็มหวานโดดเลยปรุงได้เลยค่ะตามใจ แต่น้ำตาลปี๊บเพิ่มเพื่อความแบบชุ่มฉ่ำความหวาน เกลือค่ะ เห็นไหมแค่นี้เขาก็เปื่อยแล้วเราถึงเลือกใช้เป็นขาหมูเยอรมันเขาตุ๋นมาแล้วนะคะ แต่ถ้าใครจะใช้เป็นขาหมูตลาดก็ได้นะ พอดีแล้วค่ะ ดูความเดือดค่ะ เราจะใส่ไข่นะ เห็นไหมคะเราตุ๋นมาประมาณอ๋อครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยว จิ้มให้ดูนะ ถ้าใครอยากประหยัดเวลาใช้สูตรนี้ได้เลย แป๊บเดียวได้กินต้มพะโล้อร่อยๆ ขอชิมรสชาติ ช้อนช้อน อร่อยมากค่ะรสชาติพอดีเลยหวานเค็ม เสร็จแล้วค่ะพะโล้ของเรานะคะสุดท้ายเราก็จะใส่ผักชีค่ะ ไข่พะโล้ของเราได้แล้วนะดูสิครับทุกคนน่ากินมากๆหิวข้าวมากตอนนี้ เดี๋ยวเราไปตักข้าว แล้วก็ไปกินข้าวกันดีกว่าจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะช่องกับข้าวของตุ๊ดนะเดี๋ยววันหลังจะมาทำเมนูอะไรให้ดูรอติดตามชมกันด้วยนะไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า